ครับ สวัสดีครับคุณเอกพลและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับอาจารย์ครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วครับอาจารย์ก็เราพูดถึงในเรื่องของการจัดการต่างๆหรือว่าที่มาที่ไปของกิเลสตรงนี้ด้วยส่วนในสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็เป็นสัปดาห์ต่อเนื่องอีกเช่นเดียวกันเนี่ยอาจารย์มีเรื่องราวอะไรที่มาเล่าให้พูดคุยให้กับผมแล้วก็คุณผู้ฟังได้ฟังกันบ้างครับ
กิเลสก็คือสนิม
ครับ
ในใจ
ครับ
มันมีอยู่สิบหกตัว
ครับ
ทางศาสนาพุทธเรียกอุปกิเลส เราก็เคาะไปแล้วแปดตัวฮะ
ใช่ครับ
เออเคาะไปเลยถ้าเราเคาะได้หมดสิบหกตัวเมื่อไหร่เราก็สวรรค์เลยละ
<laughs> ครับ
เอาจริงๆนะเพราะว่ากิเลสแต่ละตัวตัวเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ไอ้ไอ้หัวหน้ามันก็คือความโลภความโกรธความหลงนะใช่ไหมที่เอกพลเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับ
เราก็หมดไปแปดตัวแล้วนะเราต้องดูที่มาที่ไปของไอ้แต่ละตัวเนี่ยบางทีมันเป็นตัวเล็กตัวน้อยแต่เรามองไม่เห็นไง แต่ละวันเนี่ยไอ้กิเลสเนี่ยมันก็เหมือนกับไอ้เมฆที่บังดวงจันทร์เนี่ย
ครับ
หรือเวลาเราขับรถไป หมอกมันมาบังเราควันมันมันมองเราทำให้เรามองไม่เห็นไอ้กระจกหน้ารถอ่ะใช่ไหม
ครับ
มันพอมองไม่เห็นเนี่ยเราก็ขับรถลำบากใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือบางอย่างไอ้ไอ้อะไร ความมืดมัวของชีวิตทำให้เราชีวิตเราเป๋ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอเป๋เสร็จแล้วมันเป๋แล้วไม่ว่าไปกินเหล้าเมายามก็เป๋ไปอีกอ่ะ เป็นหนี้เป็นสินก็เป๋ไปอีกอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมก็เลยฟาดหัวฟาดหางเป๋เข้าคุกเข้าตารางก็เป๋ไปใหญ่เลย เนี่ยกิเลสตอนนั้นเนี่ยมันหักมุมมนุษย์เราเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารู้จักกับมันพอรู้จักแล้วเราจะได้หลบมุมมันแล้วก็เราก็ บางทีมันก็หนีไม่พ้นหรอกแต่ว่าเราบริหาร ไอ้กิเลสพวกนี้หรือว่าพวกสนิมพวกนี้เคาะออกจากจิตใจเราพอจิตใจเราออกเราก็ใสสว่างเราก็จะมีความสุขอยู่กับมันนั่นแหละเพราะเราหนีมันไปไม่รอดหรอกใช่ไหม
ครับ <laughs> ใช่ครับเราต้องมีวิธีการในการจัดการครับ
เอาวันนี้ตัวอ่าวันนี้ตัวหนึ่งอิสาเคยได้ยินอิสาไหม
ไม่เคยได้ยินเลยครับอาจารย์
แต่อิจฉารู้ใช่ไหมริษยา
รู้ครับ
เอออันนี้คนเราจะไม่เข้าใจว่าอิสาเนี่ยก็คือริษยาใช่ไหม
ใช่ครับ
เออจริงๆภาษาธรรมะเรียกอิสาอออ่างสระอิสอเสือสองตัวสะอาเรียกอิสา
ครับ
แปลกันว่าความริษยาเนี่ยแหละ ดีไหมล่ะริษยา
อืม
ไม่ได้มาพร้อมกันเลยสองท่านทุกปีไปแล้วร้อยโทร้อยเอกร้อยตรีแล้วยังเป็นร้อยตรีอยู่เลยอะไรเงี้ยเนี่ยริษยาแล้ว
ครับ
อันที่ริษยาแล้วเราดีขึ้นไหม
ไม่ไม่ดีนะครับอาจารย์
ไม่ได้ดีอ่าเหมือนที่แย่งมงกันนะแย่งมงกันนะแย่งไปแย่งมาได้ไหมไม่ได้มันไปแล้วไง
ใช่ครับ <laughs> ไม่ได้เลยครับ
เอออ่าความริษยาก็คือความไม่สบายใจเมื่อเห็นคนอื่นได้ดี
ครับ
เฮ้ยมันน่าจะเป็นของเรานะน่าจะเป็นของกูนะเนี่ยอะไรเงี้ยริษยาใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาก็เขาตัดสินไปแล้วไงใช่ไหม ริษยาเนี่ยมันทีนี้มันไม่ได้ดีขึ้นเลยแต่ริษยาเนี่ยมันเกิดปมในใจขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
เนี่ยริษยาภาษาชาวบ้านเนี่ยใช้คำนี้ผิดๆไงอิสาเนี่ยแต่เรามาใช้คำว่าริษยาเนี่ยเนี่ยบางทีใช้คำว่าอิจฉาเข้าไปอีกใช่ไหม
ครับ
ใช้อิจฉาแทนเข้าไปอีกเนี่ยความจริงอิจฉาเนี่ยแปลว่าความต้องการเนี่ยไม่ใช่กิเลสนะ อิจฉาเนี่ยจริงๆมันแปลความต้องการซึ่งแปลกไหม
อืม
นี่ภาษาภาษา
แปลก
ธรรมะเนี่ยพระท่านแปลไว้ให้เนี่ย อิจฉาแปลว่าความต้องการมันไม่ใช่กิเลสนะแปลว่าความต้องการเช่นเช่น
ครับ
เอกพลต้องการกินข้าวต้องการน้ำเนี่ย อิจฉาแปลว่าความต้องการแต่เราแปลว่าอิจฉา เอาใส่ริษยาเข้าไปไอ้ริษยาเนี่ยใช่ มันก็เลย ภาษาบวกกันไปอะนะเห็นไหม
ครับ
อืม เออนี่นี่นี่ก็เป็นกิเลสตัวหนึ่งให้รู้ไว้หน้าตามันเป็นอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
นี่อิจฉา ตอนนี้โทษมันเป็นยังไงล่ะเมื่ออิจฉาหรือริษยามันเกิดขึ้นในใจแล้วเป็นไง ดีไหมขุ่นไหม
ขุ่นมัวครับ
ขุ่นมัวคิดหาทางกีดกันปัดแข้งปัดขาใช่ไหม
ครับ
ขัดแข้งขัดขามึงได้ดีไม่ได้มาพร้อมกันกูต้องขัดแข้งขัดขาฟ้องนายแล้ว
<laughs>
ใช่ไหมฟ้องนาย ฟ้องนายขายเพื่อนอะไรเอากันแล้วใช่ไหมเห็นคนอื่นได้ดีเช่นนี้นะ คนเช่นนี้เป็นใหญ่เป็นโตไม่ได้นะ
ครับ
เพราะไม่มีแก่ใจไม่ไม่สนับสนุนนะ นะเพราะฉะนั้นอ่า ตู่นะเสร็จแล้วบางทีผลงงผลงานก็เอามาเป็นของตัวเองไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นมันก็หักเหไงหักเหเอาความดีมาเป็นของตัวเองอะไรต่ออะไรเนี่ยบางทีก็อันนี้เป็นผลงานผมเองครับอย่างงู้นอย่างงี้หน้าด้านไปอีก
อืม
มันก็ไปได้หมดอะอะไรที่มัน มัน อะไรจะว่า อะไร หักหักให้มาเป็นของตัวเองให้หมดอะจริงว่ามีป่ะล่ะเกิดขึ้นในโลกเนี้ยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยพอความอิจฉาริษยามันเกิดขึ้นมันก็เป็นไปได้หมดเนี่ย ไม่ต้องยกตัวอย่างแล้วเราก็เห็นกันในโลกของความเป็นจริงเยอะแยะไปหมดเลยมันจะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นไงบางคนมันก็ไม่ยอมใช่ไหม
ครับ
คนดีบางคนเขาก็มองข้ามไปซะบ้างอ้าวมึง ผลงานเล็กๆน้อยๆมึงอย่าเอาก็เอาไปใช่ไหมแต่กฎแห่งกรรมบางทีมันก็ไม่ให้อภัยนะใช่ไหม นี่โทษ ทีนี้วิธีละ เห็นคนอื่นได้ดีตาโตตาพองตาร้อนตาลุกเป็นไฟใช่ไหมวิธีละทำไง เมื่อรู้ว่าตนมีความอิจฉาริษยาอยู่ในใจให้รีบกำจัดด้วยบำเพ็ญมุทิตา
อืม
จำได้ไหมมุทิตาเนี่ย
ครับ
มันมาจากอะไรรู้ไหมไอ้ไอ้ไอ้ พรหมวิหารสี่ไง
ครับ
เมตตากรุณามุทิตาไง มุทิตาเนี่ยเช่นสมมุติว่าเอกพลเห็นไหมเวลาคนเข้าไปใส่บาตรไปทำบุญกลับมาจากวัดอะ สาธุสาธุด้วย สาธุ สาธุนี่ได้บุญไหม
ได้บุญนะครับ
ได้บุญเพราะอะไรมุทิตาไง
อืม
มุทิตาเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไม่มุทิตาเราทำไง อิจฉาแล้วใช่ไหม
ครับ
เออทำบุญเอาหน้าเอาตาใส่บาตรนิดเดียวทำเป็นเดินอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอิจฉาแล้วอิจฉาแล้วใช่ไหม
<chuckles>
แต่พอมุทิตาสาธุ อนุโมทนาด้วยนะเนี่ยมุทิตาอะไรใช่ไหมได้บุญใช่ไหม
ครับ
นี่ไงจิตมันสงบไงมุทิตา รีบกำจัดเสียด้วยการบำเพ็ญมุทิตาเนี่ยได้บุญนะเห็นหรือยังเห็นหรือยัง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไม่มุทิตาบอกแม่อย่างงู้นอย่างนี้ใครก็ทำกันอย่างนั้นแหละอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้นรกนะ อันนี้จิตตกนะ แต่ถ้ามุทิตาเนี่ย จิตไม่ตกนะพอยินดีเมื่อคนอื่นได้ดีเนี่ยจริงหรือยัง เหมือนเราประสบความสำเร็จเนี่ยคนที่มีมุทิตากับเราจริงๆจังๆคือพ่อกับแม่เราพี่น้องเราจริงป่ะ
ครับ
อ่า พ่อแม่จะดีใจเนื้อเต้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่คนอื่นคนอื่นนั้นไม่แน่ใจอ่ะเออบ้านใกล้เรือนเคียงนี่ไม่แน่ใจนะแหม ลูกได้ดีทำเป็นเอออ่าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้อาจารย์ดัดจริตพูดให้เห็นหน้าเห็นภาพชัดหน่อย
<chuckles>
เพราะเรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆจริงว่าเอกพล
จริงครับ
เนี่ยเนี่ยในโลกของความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ อย่าไป ตกนรกกินเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมุทิตาเนี่ยเพราะฉะนั้นในใน ในพรหมวิหารสี่จะมีเมตตาเนี่ยเนี่ยเมตตาเมตตาธรรมนะเมตตากรุณาเมตตานี่อยู่ปกติเราให้กล้วยแขกให้ขนมเขากินนี่เขาเรียกว่าเมตตาให้คนที่เขาไม่มีจะกินเรียกเมตตาแต่ถ้าคนตกทุกข์ได้ยากป่วยเจ็บเนี่ยเราเอายาไปให้เอาของไปให้นี่ก็เรียกว่ากรุณา
ครับ
คือเขาตกทุกข์เนี่ยเรียกกรุณาฝนตกน้ำท่วมเนี่ยเราเรียกกรุณาเนี่ยไปช่วยเขา มุทิตาเนี่ยเขาได้ดีได้ดีก็มุทิตาค่ะมุทิตาจิตใช่ไหม
ครับ
เอออุเบกขาเนี่ยวางจิตวางเฉยเขาไม่ต้องไปดีใจเสียใจกับเขาเพราะว่าอุเบกขาไว้ทำตัววางเฉยไว้เห็นไหมในวิธีละ
อืม
คือใช้มุทิตาเราก็จะมีความสุขกับเขาอ๋อใช่ไหมดีใจก็ดีใจกับเขาจับไม้จับมือจับแบบจริงๆจังๆไม่จับมือไม่มันน่าจะเป็นของกูนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
ครับ
เวลาเขาได้ดีก็จับไม้จับมือดีใจด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าจริงจังจริงใจเนี่ยเราก็ได้บุญกับเขาด้วย
ครับ ครับ
นะ เห็นหรือยัง อ้าวอีกสักข้อหนึ่งอีกสักกิเลสหนึ่งปัดสนิมไปแล้วนะเมื่อกี้นี้นะอิสานะ
ครับ
อีกตัวหนึ่งคืออะไรสาไถ แปลว่าอะไรรู้ไหม
สาไถเหรอครับ
สาไถเออแปลว่าโอ้อวดคุยโว
แปลว่าอะไรครับอาจารย์
เคยเห็นไหมสาไถนะโอ้อวดคุยโวมีไหมล่ะพวกโวอ่ะแค่เส้นเคลนะชอบคุยโวใช่ไหม
ครับ
อันนั้นมันเก่งจริงใช่ไหมแต่ตอนหลังนี้ก็แย่แล้วใช่ไหมพากินสันรับประทาน
<chuckles>
<laughs> นะโอ้อวดคุยโวอวดว่าเก่งอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้ก็เป็นกิเลสนะ พวกคุยโวโอ้อวดนี่ กิเลสเหมือนกันนะใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนคุยโม้คุยเก่งคุยอะไรเนี่ยพอทำไม่ได้อย่างคุยคนเขาก็สะใจไหม
อืมสะใจครับ
โอ้ยวันนี้กูต้องชนะแน่กูต้องได้พอขึ้นไปโดน เตะก้านคอทีเดียวร่วงเลยเนี่ยเป็นไงคนก็สะใจทั้งแผ่นดินเลยไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่าเหมือนนักมวยที่มากลางกับมวยไทยไหม โอ้โหกูชกมาตลอดไม่เคยแพ้ใครเจอมวยไทยก้านคอเข้าไปเป็นไง
หลับเลยครับอาจารย์
เจอก้านยาวเข้าไปมึงเอ้ยยิ่งกว่าก้านทุเรียนอีกใช่ไหม
<chuckles>
เจอสาไถได้แก่ความโอ้อวดคุยโวอวดว่าเก่งอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
อวดดีไง ว่าตัวเองเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เรียกว่าอวดมั่งอวดมีนะ ใส่อะไรโชว์เนี่ยใช่ไหม
ครับ
อวดความรู้อวดอย่างงู้นอย่างนี้กูเก่งมาสิบทิศแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าสายสาไถนั่นแหละ โอ้อวดทั้งสิ้นไม่ดีพวกนี้ คนคนดีๆเขาไม่ต้องอวดดีเนี่ย
อืม
คือดีนะดีแต่ไปอวดดีมันกลายเป็นไม่ดีไงเข้าใจไหม
ครับ
เออมีเงินก็ไม่ต้องไปอวดเงินเห็นไหมคนรวยเขาอวดนะคนรวยอ่ะเขาไม่ต้องไปอวดอวดรวยหรอกใช่ไหม
ใช่ครับ
คนมีความรู้เขาก็ไม่ต้องมาอวดรู้หรอก อวดเนี่ยมันไม่ดีนะ
<chuckles>
<laughs> จริงป่ะ
จริงครับ
มันต้องอยู่เฉยๆไว้ดีว่าพูดออกมาทีพวกเลยเนี่ย จบเลยใช่ไหม
ครับ
สาไถเนี่ยอวดเนี่ยมันเป็นเป็นกิเลสเท่านั้นเลยใช่ไหมเพราะนั้นพออาจารย์พูดมาถึงตัวที่สิบแล้วเนี่ย เอกพลจะเห็นไหมว่ากิเลสอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเลยใช่ไหมเวลาดูทีวีเนี่ยชัดเลยไหม
ชัดครับอาจารย์
คนเวลาออกมาคุยนู่นคุยนี่แล้วทำไม่ได้อย่างคุยเป็นไง หลบมุมไม่รู้ไปอยู่มุมไหนของ ของจอทีวีเลย
ครับ
<laughs> เห็นว่าเยอะแล้วใช่ไหม
หลายคนเลยครับอาจารย์
<laughs> นี่ถ้าเขาฟังอาจารย์อยู่เขาโอ้โหอาจารย์ละแกพูดช้าไปซะแล้ว
<chuckles>
ผมอวดเยอะไปซะแล้ว
ครับ
จะไปอวดเนี่ยแม้แต่จำก็อวดจำอวดเนี่ยจำเขามาอวดนี่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีนี้อ้าวโทษของไอ้ไอ้พวกอวดดีคือคนเราไม่ได้ยินใครคุยโวโอ้อวดเนี่ยคนเขาชอบไหมเอกพลชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบครับอาจารย์
เออแทนที่คนจะนิยมชมชอบกับรู้สึกไม่ค่อยดีนะจริงป่ะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
คือคือคือเอามึงเก่งจริงแต่ว่ามึงก็ไม่ควรจะพูดตัวเองว่าเก่งอ่ะจริงป่ะ
ครับ
ไม่ต้องมานิยมยกย่องตัวเองอะใช่ไหม
ใช่ครับ
คนเขาจะกลับรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะคนดีอ่ะอยู่เฉยๆให้คนเขายกย่อง ยกตัวเองเอาเอกพลเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่เริ่มรู้น้ำหนักห้าหกสิบอ่ะเลขพลยกตัวเองได้ไหมอ่ะถามตัวเองยกตัวเองได้ไหมยกขึ้นไหม ไม่ขึ้นแต่เรายกเด็กๆอ่ะเด็กๆอ่ะน้ำหนักเท่าไหร่เราก็ยกมันขึ้นจริงป่ะ
อืมไม่ขึ้นครับ ครับ
แต่เรายกตัวเองไม่ขึ้นไงนี่เนี่ยหลักการง่ายๆเลยถ้าเรายกตัวเองขึ้นเมื่อไหร่ก็ยกยอตัวเองได้แต่มันยกตัวเองไม่ได้ไงนี่หลักหลักหลัก
ครับ
ตรรกะง่ายๆเรายกตัวเองขึ้นได้เมื่อไหร่มึงค่อยโอ้อวดตัวเองได้มันยกไม่ขึ้นไง <laughs> นี่หลักง่ายๆเห็นไหม
ครับ
ไปยกย่องตัวเองไม่ได้คนเขาไม่ชอบหรอกจริงป่ะ ผมนี่จบจากนู่นมาจบจากนี่มาผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อย่าไปยกตัวเองนะไม่มีใครเขายกตัวเองหรอกจริงป่ะ
จริงครับ
อืมอ่า อ่าเพราะนั้นไอ้อย่าไปยกย่องตัวเองไปข่มอะไรต่ออะไรเนี่ยโอ้อวดเนี่ย เพราะนั้นนี่นี่พอพูดไป พวกยกย่องตัวเองเนี่ยมันมันเหมือนกับ อะไรเหมือนกับเอาภัยร้ายมาให้ตัวเองเนี่ยนะมันจะมีแต่โทษ ทีนี้วิธีละวิธีละ
ใช่ครับ
การโอ้อวดหรือการเรียกร้องมันเหมือนกับเอาภัยมาใส่ตัวเองนั่นแหละ ละความโอ้อวดด้วยวจีสังวร คืออะไรรู้ไหมวจีก็คือคำพูด
ครับ
สังวรก็คือระวัง คือให้ระวังคำพูดตัวเองไว้ คือไอ้คำพูดนี่ก็แปลกคนจีนก็เปรียบเทียบไอ้ ไอ้คำพูดเนี่ยเหมือนนก เวลาเราปล่อยนกจากกรงเนี่ยจับยากไหม
ไม่ยากนะครับ
เอาปล่อยออกจากกรงเองจะจับได้ไงเรา
<laughs> ใช่ครับ
เอายากดิเอาไม่เชื่อเอกพลลองให้สัมภาษณ์แล้วเราไปไล่จับคำพูดมาว่าโอ๊ยผมไม่ได้พูดอ่ะได้ไหมไม่ได้
อ๋อ ครับ
เหมือนนักการเมืองพล่วงออกไปแล้วโอ๊ยตายแล้วผมไม่ได้พูดเขาอัดเทปไปหมดแล้ว
ครับก็มีหลักฐานไปอีก
สังเกตเอาเออเป็นละเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยสมัยก่อนยังได้นะสมัยขาวดำอ่ะ
ครับอนาล็อกครับอาจารย์
มันมัน เออเดี๋ยวนี้ดิจิตอลแล้วอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้สื่อมันไปไกลไปเร็ว
<laughs> ใช่ครับ
เอาสังเกตไหมนะการเมืองที่เออแล้วใครที่ชอบพูดโกหกบ่อยๆอ่ะ พอพูดเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งเขาเอาเอาเมื่อปีมาโวเนี่ยมาพูดโอ้โหย้อนหลังไปไงย้อนเกร็ดจะเรียกย้อนเกร็ดอ่ะเป็นไงเจ็บปวดไหม
โดนเต็มๆเลยครับ
เอา เมื่อปีที่แล้ววันเวลาเนี้ยมึงพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอ้โหเจ็บปวดกระดองใจไหมล่ะ ไม่ได้นะวิทยา
ครับ
ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นวจีสังวรก็คือระวังคำพูดตัวเอง
ครับ
นะมันพูดมันจะเป็นนายเรา ก่อนพูดเราเป็นนายมัน
<laughs> จริงครับ
แต่พอเราพูดแล้วมันจะเป็นนายเราแล้วมึงพูดอย่างนี้นะเมื่อปีที่แล้วมึงบอกว่าจะให้เขาปีนี้มึงบอกให้ไม่ได้ พูดไว้เอาคนพูดเนี่ยสับปรับเนี่ยมันก็เกิดความอะไรไม่น่าเชื่อถือ
ใช่ครับ
พอไม่น่าเชื่อถือต่อไปคนก็ไม่ไว้วางใจแล้วพอไม่ไว้วางใจคนเราเนี่ยเสียเพราะคำพูดมาเยอะ เอาพระพุทธเจ้าพูดว่าไงอกุศลกรรมบทอ่ะสิบอย่างอ่ะ อ่าสิบอย่างอ่ะเรื่องพูดเนี่ยสี่อย่างนะ สี่ประการเลยนะใช่ไหม
ครับ
เออสี่ประตูอ่ะกรรมกรรมนี่มีสามนะกายวาจาใจกายวาจาใจอ่า ไอไอไอวาจาเล่นซะสี่แล้วใช่ไหมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะวจีเล่นซะสี่แล้วอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ พูดสับปะพูดโกหกพูดปิ่นปอนพูดอะไรเนี่ยสี่ วจีนี่แหละประตูเดียวเนี่ยแต่แม่งทำสี่อย่างอ่ะเอกพล <laughs> ใช่ว่าอ้าวไปไปเชื่อดิไอ้ที่ขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยวจีนั่นแหละจริงว่า
จริงครับ
พูดไปแล้วไอ้ไอ้ที่ติดคุกติดตารางก็แหละพูดทางนั้นแหละใช่ไหมนักการเมืองนักปกครองพวกค้าขายที่โกหกว่าจะให้แล้วไม่ให้อะไรต่ออะไรเนี่ยจริงว่า
ครับยิ่งไปรับปากอีกนะอาจารย์
เออใช่ ไอ้ผู้ชายที่จะมีเมียจะมีกิ๊กเนี่ยก็วจีก่อนแล้วจริงว่า
ครับ
ก่อนจะไปผิดศีลข้อกาเมจะผิดศีลข้ออะไรมันก็มีเนี่ยข้อสี่ก่อนแล้ว ก็พระพุทธเจ้าบอกคนที่ผิดศีลข้อสี่แล้วข้ออื่นมันจะตามมาอีกเยอะแยะเลย คนที่บอกว่าผิดศีลข้อสี่แล้วจะไม่ทำชั่วเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเห็นไหมชัดเจนแล้วอย่างเนี่ยที่พระพุทธเจ้าบอกผิดศีลข้อสี่ก็คือมุสาไง
ครับ
พอมุสาแล้วความชั่วอย่างอื่นจะตามมาแล้วจะไปนรกไปอะไรเนี่ยก็ก็ไปจากข้อสี่นี่แหละ
อืม
ชัดไหมเล่า
ชัดครับอาจารย์
นี่ เวลาเราตีโจทย์พวกนี้ต้องตีให้แตกละเอียดแล้วเราจะเข้าใจ ว่าชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะง่ายอย่างที่คิดนะต้องดูให้ดีนะ
ครับ
อืมอ่าเอาละนี่ ต่อมา ถัมภะอีกข้อหนึ่ง
ฉันทะนะครับ
ถัมภะโอ้โหนี่ถัมภะถอถุงแมงกาดมอม้าไม่ใช่ฉันทะฉันทะมันของดีไอ้ถัมภะนี่แปลว่าดื้อ
อ๋อธรรมพะ <laughs>
เคยได้ยินไหมดื้อ
ครับ
ดีไหมล่ะดื้อ
ไม่ดีนะครับ
เออดื้อมันมีดื้อด้านกับดื้อดึง
<laughs>
ดื้อด้านนี่ไม่ดีดื้อด้านดื้อดึงไปไง ดื้อไม่ว่ามึงไปดึงชาวบ้านเข้ามาอีกดึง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 เฮ้ยมันต้องอย่างนี้นี่นี่ดื้อไปดึงชาวบ้านเข้ามาอีกใช่ไหมไอ้พวกเราต้อง คัดค้านเนี่ยนี่ดื้อไปดึงชาวบ้านเข้ามาถ้าดื้อด้านเนี่ยดื้อแต่ตัวเอง
ครับ
ไอ้นี่ด้านคือ ไม่สนเลยกูไม่ไปซ้ายกูจะไปขวามึงให้ไปหน้ากูจะไปหลัง เห็นแมวไหมแมวกูดึงข้างบนกูจะไปข้างล่าง
อืม
กูดึงไปข้างหลังกูจะไปข้างหน้า หรือไปข้างหน้ากูจะไปข้างหลังไงเนี่ยเขาเรียกดื้อด้าน
อืม
ดื้อด้านเอาสังเกตไหมคนบางคนมันด้านจริงๆไง
ครับ
เห็นกระสุนด้านไหมล่ะ
เคยครับ
มันใช้อะไรไม่ได้ไง
ใช่ยิงไม่ออกด้วยอาจารย์
ดื้อด้าน เอ่อดื้อด้าน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นดื้อมันไม่ดีไงอ่ะคนดื้อเนี่ยมันใช้การอะไรไม่ได้นะ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยดื้อนี่คือไม่รับคำสอนเนี่ยพระพุทธเจ้ายังสอนไม่ได้เลยนะพวกดื้ออ่ะ
อืม
เอ้าดื้อมันใช้อะไรไม่ได้นะ
<chuckles>
เออเข้าใจไหม <laughs> ทำพระเนี่ยในทางพระแบบว่าดื้อดื้อด้าน
ครับ
ไม่รับคำสอนไม่รับคำสอนนี่จบไหม ที่หลวงพ่อปัญญาเขาเรียกไอ้บัวบัวมีสามสี่ประเภทใช่ไหม
จบเลยครับอาจารย์ ครับ
หลวงพ่อปัญญาท่านตั้งให้ประเภทไอ้บัวใต้ตึก
อืม
แสดงว่าไม่มันไม่มีสิทธิ์เกิดเลยใช่ไหมบัวใต้ตึก
โอ้โหอยู่อยู่โดนโดนปูนถมถมทับด้วยอาจารย์ <chuckles>
<laughs> หลวงพ่อปัญญา ฟังท่านเทศน์ว่าบัวใต้ตึกเนี่ยดื้อด้านเพราะไม่รับคำสอนเนี่ยเอกพล
ครับ
ผลไม่รับคำสอนนี่จบไหมแล้ว
อืมยอดค่อนข้างจบเลยครับอาจารย์
อ่า เออ อ่าไม่ว่าเจ็บไม่ป่วยไม่อายไม่ อะไรทั้งนั้นนะเพราะใจด้านนะ บางทีก็เรียกว่าดื้อดึงก็มี ทิฏฐิมานะเนี่ยดึงไง
อืม
ให้รู้ว่าคำสอนของเขาถูกต้องอ่ะกูจะคัดค้านนะกูดันทุลังเถียงข้างๆคูๆอ่ะ เอาทิฏฐิของตนเป็นหลักอ่ะใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ผมไม่สนเนี่ย ถูกไหมถูกแต่กูกูไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ใช่ไหม
บางทีอาจจะถูกใจแต่ไม่ถูกต้องเขาหรือเปล่าหรือว่าถูกต้องแล้วแต่อาจจะไม่ถูกใจเขาก็ได้ครับ <chuckles>
เออใช่ ใช่ใช่นี่เขาเรียกดื้อดื้อใช่ไหม
ครับ
โทษก็คือคนอย่างนี้หามความเจริญก้าวหน้าไม่ได้
อืม
พวกดื้อเนี่ยไปดู อาจารย์ก็เจอเราก็เจอกันมาเอกพลต่อไปก็ต้องเจอแหละ
อืมครับ
เพราะอยู่ห่างๆไว้ก็ดีนะ
ครับ
ไม่รับเอาความดีจากคนอื่นพวกนี้รับความดีไม่ได้ไง เหมือนไม้ตายซากอะเคยเห็นไหม
ครับ
พอรับราชการไปเดี๋ยวเอกพลใช่ไหมที่เขาเรียกเดดบูดอะ
อาใช่ครับ
เดดแปลว่าตายบูดก็คือต้นไม้ที่ตายแล้วต้นไม้ตายแล้วมันไม่มีประโยชน์อะเกะกะเขาด้วย
ใช่ครับ
คนบางคนก็เช้าชามเย็นชามปีละเจ็ดร้อยกว่าชาม
<chuckles>
เอาสามร้อยหกสิบห้าคูณสองก็ไป เช้าชามเย็นชามต้นไม้ตายซากไง เดดบูดอะ
ครับ
เดดบูดก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วเกะกะเขาด้วยนะพวกนี้นะ
ใช่ครับ
เออจะเอาน้ำใส่ปุ๋ย แมวเก้าห่วงอะไรมันก็ไม่ขึ้นหรอก มันไม่เติบโตหัวดื้อ
อืม
พ่อแม่ก็เบื่อหน่ายไอ้ลูกศิษย์ ศิษย์ก็หัวดื้ออาจารย์ก็ละอาใจ ผู้น้อยหัวดื้อผู้ใหญ่ถ้าผู้น้อยหัวดื้อผู้ใหญ่ก็เบื่อหน่าย
อืม
เพื่อนหัวดื้อเพื่อนฝูงก็เกลียดชังไม่รู้จะทำไงวิธีละนะ
ครับ
ผู้หวังความก้าวหน้าละ ทำพระหัวดื้อเนี่ยโดยการบำเพ็ญ เขาเรียกว่าโส จัดสตาก็คือเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายแต่ยังว่าดื้อแม่งก็ไม่คนดื้อนี่ก็ <laughs> ว่าง่ายสอนง่ายมันไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ <laughs> ใช่ไหม
ครับ
ไอ้สักตัวนึงมานะเออมานะนี่ปกติแปลว่าอะไรนะ
ครับ มุ่งมานะอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับใช่ครับ
ขยันอดทนใช่ไหม แต่มานะในทางศาสนาพุทธอย่าเข้าใจผิดนะมานะในทางศาสนาพุทธเอ่อแปลว่าความทะนงตัวถือตัวนะ ฟังให้ดีนะแปลว่าถือตัวนะมานะนะ
อืม
ทะนงตัวถือตัวบางคนเห็นความ ความรักเกียรติ ความจริงมันต่างกันคนมีมานะถือตัวจึงไม่ทำความดีส่วนรักเกียรติถือตัวจึงไม่ทำความชั่ว
ครับ
อ่าเห็นไหมถือตัวไม่ทำความชั่วเขากลัวนะเรื่อง รักเกียรติเหมือนที่โรงเรียนในร้อยเวสต์พอยต์อ่ะใช่ไหมเขารักเกียรติเขาจะไม่ทำความชั่วเด็ดขาดจะไปขโมยข้อสอบไปเลือกไปแอบดูเนี่ยเขาไม่ทำเด็ดขาดเพราะ
ครับ ครับ
เขาก็รักเกียรติยศเกียรติศักดิ์ของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
มานะนี่มีสามลักษณะ ถือตัวว่าดีกว่านะถือตัวว่าเสมอถือตัวว่าเร็วกว่าเขาอะไรเงี้ย เนี่ย มานะเนี่ยของไทยเราเอามาตั้งชื่อคนไงใช่ไหม เนี่ยถือแต่จริงๆแปลว่าทะนงตัวแปลว่า ถือตัวนะในมานะในภาษาธรรมะนะ
ครับ
แต่เราในทางทางธรรมะแปลว่า ถือตัวอวดตัว
อืม
โทษมานะเนี่ยมีในใจของผู้ใดย่อมทำให้ผู้นั้นกลายเป็นคนหยิ่งจองหอง
ครับ
ไปทำอะไรนิดก็ผิดหน่อยก็ผิด ไม่มีใครอยากร่วมงาน นะย่อมปกปิด
อืม
คุณงามความดีไปวิธีละบำเพ็ญคือ อ่ารู้จักเคารพนับถือคนอื่นตามฐานะอันควร
ครับ
ภาษามันจะเพี้ยนไปไงเข้าใจไหม
ครับใช่ครับ
เราก็เอามา จริงๆเนี่ยความหมายของ ในทางศาสนามานะตรงนี้เดี๋ยวต่อไปมันก็จะมีคำว่าอติมานะอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ย เพราะว่าก็ดูของ ตระกูลพระพุทธเจ้า ที่ถือตัวอวดตนว่าเป็นโอ้โหนั่นน่ะแล้วพระเจ้าประเสนทิโกศลโอสนเนี่ยไปขอ อะไร ขอ ผู้หญิงมาแต่งงานเนี่ย ให้ทาสให้ผู้หญิงคนใช้มาแต่งงานด้วยเขาถือว่าเขาสูงกว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลไง ก็ให้นางทาสมาแต่งแล้วลูกออกมาเป็นพระเจ้าวิทูธพะไงพอลูกไปไปเยี่ยมเขาไม่ไม่ต้อนรับขับสู้เอาน้ำดมราดตอนหลังพระเจ้าวิทูธพะเป็นกษัตริย์เลย
อืม อืม
ไปโค่นราชวงศ์ของพระพุทธเจ้าจนหมดเลยอ่ะ นั่นแหละก็เกิดจากมานะอติมานะนี่แหละ
อืม ครับ
จน ศากยวงศ์เกลี้ยงเลยตายเกลี้ยง ผู้เจ้าช่วยไว้สองสามครั้ง
อืม ครับ
นั่นก็เกิดจากมานะเหมือนกัน
ครับ
เอาละวันนี้ก็ได้ข้อคิดอะไรต่ออะไรเยอะแยะเรื่องกิเลสเนี่ยมันเรื่องใหญ่
โอ้ ใช่ครับอาจารย์
แต่เรามองเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันมันสะสมมากๆอ่ะกิเลสมันก็คือสนิมไงมันสะสมเยอะๆมันไม่ดีอ่ะสนิมดีที่ไหนแล้วถ้าดีแล้วช่างก็จะมาเคาะสนิมทำไมล่ะ
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านให้เคาะตั้งนานแล้วพวกเราก็ไม่ค่อยเคาะกันมันสะสมกันไว้คนละนิดคนละหน่อยจนเขาเต็ม จิตเต็มใจเดินไปไหนมาไหน ใครขัดขวางนิดเดียวก็ตาขวาง
จริงครับอาจารย์
อ่ะ
คืออย่างที่อาจารย์
วันละนิดวันละหน่อย
อย่างที่อาจารย์พูดนะครับผมก็ค่อนข้างเข้ากับสมัยใหม่นะครับเรื่องเรื่องการที่ใช้คำพูดนะครับเรื่องการพูดให้ระวังคำพูดหรือว่าคิดก่อนพูดเอง โอ้โหผมชอบมากเลยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่มาร่วมพูดคุยและให้แง่คิดกับเราดีๆในวันนี้นะครับอาจารย์ครับขอบคุณมากนะครับ
อืม ครับสวัสดี